จงเรียนรู้จากผู้อื่น การเรียนรู้จากผู้อื่นเป็นหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการพัฒนาตนเอง และการเติบโตในชีวิต ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใด หรือมีประสบการณ์มากแค่ไหน ยังมีสิ่งใหม่ๆให้เรียนรู้จากผู้คนรอบข้างอยู่สม่ำเสมอ ต่อจากนี้ นี่คือเหตุผลและวิธีการที่เราควรเปิดใจในการเรียนรู้จากผู้อื่น หนึ่ง ความหลากหลายของประสบการณ์ ทุกคนมีเรื่องราวและประสบการณ์ที่แตกต่างกัน การเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นช่วยให้เรานั้นเข้าใจโลกในมุมมองที่กว้างขึ้น และอาจช่วยให้เราหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่ผู้อื่นเคยทำมาก่อน สอง พัฒนาทักษะใหม่ ผู้อื่นอาจมีทักษะหรือความเชี่ยวชาญที่เราไม่มี การสังเกตและการเรียนรู้จากพวกเขาสามารถช่วยให้เรานั้นพัฒนาทักษะใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว สาม มุมมองที่แตกต่าง การรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างช่วยให้เราเห็นหรือมองปัญหาจากหลายแง่มุม นำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่สร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพ สี่ การสร้างเครือข่าย การเปิดใจเรียนรู้จากผู้อื่นช่วยสร้างความสัมพันธ์และเครือข่ายที่มีคุณภาพ ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสใหม่ๆในอนาคต ห้า การพัฒนาความเข้าใจในตนเอง การสังเกตและการเรียนรู้จากผู้อื่น ช่วยให้เรานั้นเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนของตนเองมากยิ่งขึ้น นำไปสู่การพัฒนาตนเองที่มีประสิทธิภาพ วิธีการเรียนรู้จากผู้อื่น หนึ่ง ฟังอย่างตั้งใจ ฝึกทักษะการฟังเชิงรุก ให้ความสนใจกับสิ่งที่ผู้อื่นพูดโดยไม่ตัดเสียงรบกวนหรือไม่ตัดสินใจ สอง ถามคำถาม อย่าลังเลที่จะถามคำถามเพื่อเข้าใจมุมมองหรือประสบการณ์ของผู้อื่นให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เปิดใจกว้าง ยอมรับว่าความคิดเห็นที่แตกต่างมีคุณค่าแม้มันจะไม่ตรงกับความเชื่อของเราก็ตาม สังเกตและเลียนแบบ สังเกตพฤติกรรมและวิธีการทำงานของผู้ที่ประสบความสำเร็จและนำมาปรับใช้กับชีวิตของเราเอง หาเทรนเนอร์ แสวงหาผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าเพื่อขอคำแนะนำและชี้แนะ เข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม การเข้าร่วมการประชุม สัมมนาคม หรือกลุ่มสาธารณะเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น อ่านหนังสือหรือบทความ เรียนรู้จากประสบการณ์และความคิดเห็นของผู้อื่นผ่านการเขียน ยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ มองคำวิจารณ์เป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง การเรียนรู้จากผู้อื่นไม่ได้หมายความว่าเราต้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับที่เขาเห็น แต่เป็นการเปิดใจรับฟังและพิจารณาข้อมูลใหม่ๆ อย่างมีวิจารณญาณ การฝึกทักษะนี้อย่างสม่ำเสมอช่วยให้เราเติบโตทั้งในด้านของตัวเองและวิชาชีพ นำไปสู่ชีวิตที่มีความหมายและประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น จงจำไว้ว่า ทุกคนที่เราพบเห็นล้วนมีสิ่งที่สามารถสอนเราได้ การเปิดใจเรียนรู้จากผู้อื่นจึงเป็นกุญแจสำคัญสู่การพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืน